เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พวกเราได้มีโอกาสไปเที่ยวชมนิทรรศการใน มิวเซียมสิงห์บุรีนะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามิวเซียมนี้เป็นยังไงนะครับ มิวเซียมสิงห์บุรีนะฮะจัดแสดงประวัติศาสตร์เมืองสิงห์บุรี
หอวัด
ผ่านนิทรรศการ
โชติการาม
ถาวรทรัพย์เมืองสิงห์ ในอาคารศาลากลางเก่าแก่
ชื่นใจที่ได้มาเที่ยวชม
สถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียน พิพิธภัณฑ์เล่าเรื่องราวตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์เมืองสิงห์
ทวาราวดี สุโขทัย อยุธยา และรัตนโกสินทร์ รวมถึงยุคที่สิงห์บุรีเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียง และการต่อสู้ในศึกบางระจัน
เตาแม่น้ำน้อย
ปัจจุบันเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมแห่งใหม่ของภาคกลาง เปิดให้เข้าชมกันฟรีๆนะครับ
ปริศนาไหสี่หู มีไว้ทำอะไร
ไหสี่หูเป็นผลิตภัณฑ์ของเตาแม่น้ำน้อยที่ถูกพบเป็นจำนวนมาก ใช้ใส่สินค้าหลากหลายประเภททั้งของกิน ของใช้ และสิ่งที่น่าสงสัยอยู่คือ ทำไมต้องมีสี่หู เอาไว้ทำไมกันแน่นะ ใช้ผูกเชือกหิ้วของใช่ปะ ใช้ผูกโยงกันล้มเวลาขนส่งทางเรือใช่ปะ ใช้ผูกกันฝาหลุด หรือใช้ทำอะไรอย่างอื่น ไม่มี ไม่มีคำตอบค่ะ
ไม่มีคำตอบไม่มีคำตอบ โอ้ ประโยชน์แล้วแต่แล้วแต่
สำหรับมิวเซียมสิงห์บุรีนั้นตั้งอยู่ในอาคารศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีหลังเก่าที่ได้รับการอนุรักษ์เอาไว้ มีการจัดแสดงนิทรรศการถาวรชื่อ ทรัพย์เมืองสิงห์
ปืนแตก
ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวของจังหวัด ในหลากหลายมิติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
อ๋อหล่อ หล่อ
สำหรับเนื้อหาที่จัดแสดงในมิวเซียมสิงห์บุรีนั้นก็จะมี แสดงเรื่องของทรัพย์เมืองเก่าทรัพย์ในดิน ทรัพย์สลายทรัพย์ทรงจำทรัพย์เมืองสิงห์นะฮะ <laughs> ก็น่าสนใจนะเพราะนั้นใครที่
พ่อศรี
ไป สิงห์บุรีนะฮะ
เกสโร
ก็ควรที่จะแวะเข้าไปเยี่ยมชม กันนะครับเพื่อหาความรู้นะฮะที่มิวเซียมสิงห์บุรีครับ
โอ้โห แกะ
ฮะพวกเราก็สนุกสนานอยู่กับเนื้อหาสาระที่เราเดินชมกันนั่นนะนะฮะจนกระทั่ง
บ๊ายบายสิงห์บุรีครับ
ได้เวลาพอสมควรก็ ออกเดินทางกลับบ้านกันละครับ